โอ้มาอาบอยู่พี่แต่ละมื้ออาบอยู่นี่บ่
เลย
เออบ่อนผู้สาวเพิ่นอาบอยู่พี่เนาะ อัน อยู่ในบ้านบ่มีบ่น้ำบาดาลน่ะ
บ่มี
บ่มีเนาะ
เลย
เออซื้อได้ตะเจ้านะ
ตะเบน
เบนผู้นั้นเด้
โด คาไซ
ฟ้าใสโอ้สมาซื้อม่วนเนาะสาวมังกรเนาะ
โดย
อยู่ในบ้านนี่บ่เจ้ากะ
โดยเราอยู่ในบ้านเราอยู่บ้านเราโอ้ยเรามากินเนี่ยบ้านเรา
เออ โอ้อ่าๆ
แม่ฮะฝากเขาหมอกเอ้ยเขาห้อย
โอ้ต่อ ลุ่มต่อแถวกันแบบนี้เลยนะท่านผู้ชม
อดทนเราละตายอดทนน้องพุทธ
ตุกคนตุก ตุกเจ้าตุกข่อย อืม ถือว่า
ด้วย
น้ำเต้านี่ใส่บ่หลายแล้วท่านผู้ชม เนาะแต่ยังมีอยู่
เรียกกับ นี่นี่
ตามอีก
เฮ็ดข้าวต้มกับข้าวหลามไว้รับแขกบ่
เออ
บ่มื้อนี้ก็
มีบุญบ่มื้อนี้ มีบุญ
เฮ็ดบุญเจ้า ประจานนี่บ่เออ เฮาตีเฮาตีตัวนี้แล้วตัวนี้มันแตก
เออ
อันนี้ แน่นอนมันบ่เออ <laughs> เออเออเออความ
ไม้ไม้หยังเพิ่นเฮ็ดข้าวหลามนี่ไม้หยัง
ไม่ยังเห็นนะ
ไม้เปาะบ่
ไม่หยัง
สบายดีสบายดีท่านผู้ชม ทั้งภายในและต่างประเทศเนาะพบพ้อกับบ่าวจ่อยเช่นเก่าเช่นเคยท่านผู้ชม อ่าพบพ้อ อี พี นี้ก็ยามเช้าๆเนาะ อยู่ที่อ่าแก่งอลอง เมืองนองแขวงสะหวันนะเขตนะท่านผู้ชมเนาะแก่งอลองหัวไม้ไผ่ที่ยาวที่สุดในอ่าสะหวันนะเขตเนาะ อี พี นี้อยู่ บ้านอลองเลยท่านผู้ชมสิพาท่านผู้ชมเลาะชมวิถีชีวิตยามเช้าๆของชาวบ้านเพิ่นเนาะ และมื้อนี้เป็นมื้อกินงะของอ่า ชาวบ้านบ้านอลองพร้อมท่านผู้ชมเนาะ มื้อกินงะ ของชนเผ่ามังกรเนาะเขตบ้านอลองเมืองนองแขวงสะหวันนะเขตเนาะ อี พี ก่อนเราเดินทางจากจุดซุมตั้งอะไรเข้าสู่ชนเผ่าตะโอยกินงะเขตตะโอยมื้อนี้กินงะเขตชนเผ่ามังกรเนาะไปไปชมวิถีชีวิตยามเช้าๆของเขาเจ้าเนาะมื้อนี้ชาวบ้านในหมู่บ้านน่าจะตื่นเต้นตื่นตัวเนาะแต่ละครอบครัวเนาะพากันตักน้ำตักในหาของมาหับแขกเพราะว่าจะมีแขกที่เดินทางมาจากหลายหมู่บ้านเนาะเขามา อ่า มากินงะอยู่ในบ้านเพิ่นแล้วก็บ่ว่าจะเป็นในเมืองพร้อมเนาะเขามากินเพราะว่าชาวบ้านว่าแขกมาหลายงัวนี่ประมาณสิบ โตเขาขายอยู่นี่เนาะ อ่าแต่ละครอบครัวกับผู้มีเงินหลายก็ซื้อหลายผู้มีเงินน้อยก็ซื้อน้อยเนาะบางคนก็ซื้อหมดเป็นล้านสองล้านเนาะบางคนก็ซื้อสี่ห้าแสนเอาเนาะไปรับชมอ่าบรรยากาศในหมู่บ้านยามเช้าๆที่เพิ่นตื่นเต้นตื่นตัว แต่ละครอบครัวมีเนาะสิเป็นจังไดเนาะไปรับชมกันเลยท่านผู้ชมเนาะพร้อมกับวิถีชีวิตยามเช้าๆของเขาเจ้าเนาะไป ลุกมาอาบน้ำท่านผู้ชมบ่อาบน้ำเซนี่แหละมื้อเช้านี่อาบแต่เช้าๆเลยท่านผู้ชมอ่าเบิ่งจากกันในจอกล้องก็ฮู้เนาะว่ายังมืดอยู่เนาะเอาต้นน้ำเซนี่แหละเพราะว่าเมื่อคืนนี้ค้างไว้บ่ได้อาบมาอาบตอนเช้าๆเอาเพราะว่าบ่มีลมปานใดตอนเช้าๆเนาะแต่ยังบ่บ่หนาวคักปานใดบรรยากาศยามเช้าๆชาวบ้านเพิ่นก็ลงมาซักเครื่องซักของเนาะเดินทางเข้าหมู่บ้านเพิ่นท่านผู้ชม
คนหลายบ่อยู่นี่
ไล่
หลายเนาะ
นะจ๊ะ
เขากำลังอาบน้ำบ่
อืมมามาอาบน้ำ
บ่ได้อาบมี
ตักน้ำ
อืม
แต่ตั้งน้ำ
มีน้ำมาตักน้ำ
ไปไปย่างย่างไม่เท่านักจ้ะนะ
เออ
ถามหลายนักไหมครับ
ขอบใจขอบใจไม่เท่าเออ
หนักได้ก่อนเด้อลูกเอ้ยมันนี่นี่
โอ้ย
เออ
จากน้ำมายะเทาเตอะแดดเตอะหนาวหนาวนั่น
เนาะหนาวกันตักแต่เช้าจ้าจ้า
หนาว
เอา
ไปย่างย่างไม่เท่าเอ้ยเ
ลูกเอ้ ย
ไป
จ้าแห้งนักเนาะ
ย่าง
เออเมื่อนี้เลยลูกเอ้ย
อ่า
อยากขึ้นอยู่เฮือนนี่กินข้าวกินนี่ลูก
โดยโดยโดยเพิ่นชวนขึ้นไปกินข้าวงะ
โอ้ยอาบน้ำแต่เช้าเนาะหลานน้อยอาบน้ำแต่เช้า
เป็นวิถีชีวิตยามเช้าๆของชนเผ่ามังกรท่านผู้ชม
น้ำกินบ่
วิถีชีวิต
เป็นน้ำกินโอ
ชาวบ้านอ้ลอง
เอาหลายเนาะมื้อนี้
หลาย
โอ้
ไว้
คนหลายหลายเลย
ไว้หับแขกเนาะ
แค่
มือบุญแขกลาย
มือมืออื่น อือ
น้ำลายเนาะใส่น้ำลาย
มือกินงะเด้
กินงะมื้อนี้เลย
นี่ก็
ไปยามก็ได้บ่แม่นเนาะ
ไปไปเลย
<laughs>
อย่าออกมาอยู่ไม่ออกมาอยู่
ทางใส่คุทางใส่กระตุกทางใส่มังกรเต้า
กะเตรียมงานบุญขนาดเนาะตักน้ำเตรียมบุญ โอ้แขกมาหลายแล้วมื้อนี้เนาะโอ้สิพยายามเด้อได้
จางะตะบนบนบ่จางะจริงอ่าอืมกินงะคึกคืนเด้งัวสิบโตพุ่นเนาะ
เปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาเนาะไปบัดนี้เจ้าก็ลงลุ่มได้บัดนี้ตามแม่เพิ่นไปเลยทีมงานเฮา
คนอาบน้ำได้อเฮ้ยคนอาบน้ำนะทีมงานเฮาว่าชวนกันลงไปแต่
แล้วอืม
คนคนอาบน้ำแล้วแล้วบ่
แล้ว
จ้าจ้าเฮานี่ทั้งอุ้มลูกพร้อมเนาะเจ้ากันเนาะ
อืม
โอ้ผู้สาวนั้นเราแล่นไวเลยเราหาบน้ำท่านผู้ชมดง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 
ไปแล้วเลยเฮ็ด
ไป
แล้วเลย
กินเขาเงินตัวนั้น อะไรเราต้องมาตากเอาน้ำกินตอนที่แข็ง
ตอน ตอนแรกเฮาก็ นำเสนอให้เบิ่งแล้วนะท่านผู้ชมอันนี้ยามเช้าอีกท่านผู้ชม ทั้งยามเช้าทั้งยามแลงเนาะ สายน้ำหล่อเลี้ยงชีวิต ก็ ตอนเช้าตอนแลงก็
เป็นน้ำลิ้นมาแต่เพื่อน
มาตัก ซุมื้อทุกมื้อแต่ว่ามื้อนี้จะคึกคืนไปกว่าปกติเนาะท่านผู้ชมเนื่องจาก กินงะในหมู่บ้านเพิ่นเพิ่นก็ลงมาหายเอาน้ำหลายๆไว้รับแขกต่างบ้าน มาเยี่ยมมายามเนาะ
ตื้นขนาดเนาะจำว่าจำหลอดตลาดเช้า
โอ้ต่อ
แน่ฝากขมอกเอ้ยบังห้อย
ลุ่มต่อแถวกันแบบนี้เลยนะท่านผู้ชม ทุกคนทุก
ไปอดทนน้อง
ทุกเจ้าทุกข่อย
ตักน้ำได้ตั้งแต่การเขียน
อืม ถือว่า น้ำเต้านี่ใส่บ่หลายแล้วท่านผู้ชม เนาะแต่ยังมีอยู่
มี
โอ้นางน้อยเพิ่น
ไหลมาอยู่
น้ำตาลนี่กลาง
ไหลมาเรื่อยๆเนาะกับน้ำเบิดมือ
ตาผมก็โดนดังแต่ว่าตัวใหญ่ปะเดี๋ยวบอกป้ายปืนมันเลอะบังตั้งตัว
เอาดู
เพื่อนเพื่อนมันเลอะนะ ลำมันไป คือหลับนะแหวนแรงเนี่ยแบบเอ้ยเรื่องมันปืนมันเลอะนะ เลิก
คึกคืนคักเนาะ คักกว่ายามแลงอีกเด้อ
เอาโอเค
น้ำเต้าของแม่เฒ่า
เจ้ามันเลอะนะตลอด เลยใช่นะกัดต้องคนเล็ก ที่ตาลอง
เฮาก็จะเก็บภาพอีกเล็กๆน้อยๆเนาะท่านผู้ชมเพราะว่าเขาเจ้าสิอาบน้ำเด้
ควาย
เนาะ เพิ่นสิอาบน้ำนะผู้แซ่ผู้สาวก็ลงมาตักเลยท่านผู้ชม
ใช่มาแล้ว
<coughs> แม่เฒ่าเพิ่นเก็บผักหลายเนาะแม่เฒ่าเนาะ
อืม
แขกมาหลายแล้วมื้อนี้เนาะ โอ้
แล้วคิดเดินเนี่ยไปเราหมอเลย ที่นี่ต้องระยะนี่มึงเอ็ดนี่เลยนะ
ภาษามังกรเลยเพิ่นเว้ากันท่านผู้ชม บรูมังกร
เฮ้ยบัส ฮะเฮ้ยบัสมันเดี๋ยวเฮ้ยบรโรไว้เนี่ย ฮอตชื่อ หาดเออ โอ้
คอยนางน้อยคอย
ตักน้ำเลยเว้ย
<laughs> นางน้อยเพิ่นล้มท่านผู้ชม คอยลูกคอยคอยใจเย็นใจเย็นมันมื่นเด้ กูตักน้ำไปน้ำเหียน้ำหยังทางกระมื่นเนาะ เออเออเอาขอบใจขอบใจเอาพอแล้วรบกวนเพิ่นซำนี้แหละท่านผู้ชม
หายไป
มาอาบน้ำบ่
เลย
เออบ่จะคนลงมาอาบ
สอง
ไปทางไหนต่อนะเออไปอาบอยู่พุ่นบ่โอ้ไปเบิ่งซื่อดอกบ่ได้อันนั้นดอกนำบ่อนเพิ่นไปอาบน้ำก่อนท่านผู้ชมอาบน้ำเซก็บ่ต่างหยังจากเฮากันเนาะมื้อเช้านี่เฮาก็อาบน้ำเซแต่ว่าไปเบิ่งบ่อนเพิ่นอาบเนาะอาจสิบ่ได้ถ่ายทำตอนเพิ่นอาบเนาะท่านผู้ชมเพราะว่ามันเสียมารยาทเนาะอ่าเป็นสิทธิส่วนบุคคลว่าซั่นซะโอ้บ่อน้ำน้ำบ่อน้ำน้ำของสาวๆชาวบ้านเพิ่นเนาะโอ้สวยงามคักขนาดท่านผู้ชมลีกแม่เฒ่าเพิ่นก็ผมอาบอยู่พี่แต่ละมื้ออาบอยู่นี่บ่
เลย
เออบ่อนผู้สาวเพิ่นอาบอยู่พี่เนาะอันอยู่ในบ้านบ่มีบ่น้ำบาดาลน่ะ
บ่บ่มี
บ่มีเนาะ
เลย
เออซื้อได้ตะเจ้านะ
กระเบน
เบนผู้นั้นเด้
เลย คาไซ
ฟ้าใสโอ้สมาสื่อม่วนเนาะสาวมังกรเนาะ
เลย
อยู่ในบ้านนี่บ่เจ้ากะ
เลยเราอยู่ในบ้านเราอยู่บ้านเราโอ้ยเรามากินอ่ะบ้านเรา
เออ โอ้อ่ามีโอกาสขอเฟซหน่อยเด้อมีโอกาสเด้อ
เลย
เจ้าในบ้านบ้านนี้อยู่แล้วเนาะ
เลย
ไว้มื้อหน้าหั่นนะไว้มื้อหน้ามาเยี่ยมยามตามข่าวเฮือนทางใดเฮือนเพิ่นน่ะ
พูดอยู่
อยู่เทิงพุ่น
เลย
อ่าน้องน้องเบนท่านผู้ชมกินงะอยู่เฮือนซื้อซื้องัวเท่าใดซื้อสินงัวเท่าใด
อืมจักอะโอ้น้ำพอ
เอ่อไปยามได้บ่นี่ไปยามได้บ่
ได้
หับอยู่บ่หับก็สิขึ้นไปแวะกันหับสาวเผ่ามังกรเพิ่นอาบน้ำนี่แหละท่านผู้ชมข้อยก็อาบอยู่ฝั่งนั้นมื้อเช้านี่อาบอยู่ฝั่งนั้น
โอ้ย
มานอนอยู่เฮือนอยู่บ้านของเจ้าคืนนึงน้องเบนกับน้องอ่าอันยังก็
ภาไซ
ฟ้าใสเนาะ
เลย
สาวเผ่ามังกรเฮาท่านผู้ชมเนาะมีโอกาสกลับมาเยี่ยมมายามมาถามข่าวมาลิ้นมาหัวน้ำเพิ่นเนาะ อันนี้สองคนนี่บ่มาอาบน้ำนี่
เลย
อ่าเพิ่นเรียนจบแล้วบ่
ยังค่ะกระเทียมมอสอยู่
ยังเรียนอยู่หรอวะ
เลย
อ่าเรียนอยู่ม .สี่ เนาะน้องเบนผู้นั้นเด้
คือการห้องเดียวกันเลย
ม .สี่ กันเนาะ
เลย
อ๋อเป็นหมู่เป็นครูกันเนาะ อ่า สิอาบน้ำแล้วบ่
เลย
อ่าฟ้าวบ่ฟ้าวบ่หรือว่าอะไร
ว้าว
ฟ้าวเนาะ
เรียก
โอเคโอเคโอเคอ่าขอบใจขอบใจหลายเด้ออ่ะท่านผู้ชมก็ได้รู้จักกับน้องๆเนาะ สาวเผ่ามังกรท่านผู้ชม อ่าน้องเบนน้องฟ้าใส ก็อยากทำความรู้จักกับเพิ่นหลายๆกว่านี้เนาะแต่ว่าเขาเจ้า ติดอ่า ฟ้าวอาบน้ำหรือฟ้าวไปเตรียมงานซอยพ่อแม่เด้เพราะว่ามีแขกมาหลายเนาะมื้อนี้เนาะ แขกต่างบ้านชาวต่างเมืองเพิ่นนะมากินมาส้ม มาแวะมายามแล้ว เนาะเอานี่ก็เป็นเรื่องราวเล็กน้อยเนาะ บ่อนอาบน้ำแกงอลองท่านผู้ชมโอ้สวย สดงดงามเนาะ ไปไปติดตามต่ออีกอยู่ในหมู่บ้านอีกท่านผู้ชม
ว่าบ่อืมเก็บไปไว้อันเฮ็ดกินให้แขกกินบ่
โดย
งานบุญบ่โอ้ ฮับผู้บ่าวบ่ผู้บ่าวมาบ่มื้อนี้มาลิ้นบ่
บ่บ่มีผัว
บ่มีผู้บ่าวซับ
เลย
โอ้ดีตน
โสดร้อยเปอร์เซ็นต์
ตนเนาะ
น้องน้องเบนเพิ่นหลังจากอาบน้ำแล้วก็มาเก็บ เก็บผักท่านผู้ชม
คือว่าพัก คน
เก็บผักสวนครัวเนาะกินกับ
คือว่ามีการ พัฒนาไปหลายเติบแล้วเนาะ
กินกับซีนเพิ่นว่า ผู้บ่าวมาหาได้มื้อนี้เด้
อืม รับแขกงานบุญท่านผู้ชม
บ่มีเนาะ
มองข้ามข้อยบ่
<laughs>
ยืนสี่คนใส่ลายอยู่นี่มันไผเจ้าเว้า
มีแต่ผู้บ่าวทั้งหมดเลยเนาะ
โอ้ย บ้าวลูกติดทั้งหมดแล้วนี่เนาะ
ผู้บ่าวเหิน
เว้าโสดก็ว่าโสด โอ้พิธีพิธันเนาะเลือกผักเนาะเอาใจใส่นะ
โอ้ กินตัวขี้ร้ายก่อน ตัวงามไว้กินตำหลัง เอาเอา เยี่ยมเจ้า เงินเจ้า
ฮะ
เนี่ยในบ่กินงัว
ยัง
ตอนบ่ายบ่
โดย
โอ้กำลังเริ่มเนาะ
เก็บผักพอแล้วก็
งานเพิ่นตอนบ่าย
สิมาเฮือนแน่น้องเพิ่น น้องเบนเพิ่น ใส่น้องอันนั้นได้น้องฟ้าใสไปใส่ล่ะ
เราอยู่เฮือนเราถ่ายอยู่เราเฮ็ดกิน
อ๋อเฮือนเจ้าหั่นบ่
โดย
อืมอืมอืม นี่น้องเบนเพิ่นมาสวนหมู่มาสวนหมู่บ่
โดย
สวนหมู่มาแต่บ้านไหนก็
บ้านอาปอกแล้วก็นาเด้อ
บ้านนาปอกบ้านนาเดอ โอ้บ้านบ้านนาเดอนี่ไกลบ่บ้านนาเดอนะ อ่า ถือว่าหมู่คู่ต่างบ้านต่างเมืองมาลิ้นน้ำเนาะ
โดยเฮ็ดนำกันล่ะก็คันมีเฮ็ดเรียนก็ไปนำกัน
โอ้หมู่เฮียนในห้องเดียวกันหั่นเนาะ อ่าขอบใจน้องขอบใจน้อง
เฮ็ดข้าวต้มกับข้าวหลามไว้รับแขกบ่
เออ
มีบุญบ่มื้อนี้ มีบุญโอ้
เจ้าเจ้าเจ้า
เปิดประตูแล้ว
โดยโดยเอาข้าวหลามกินแล้ว
ด้วยด้วย
ได้ได้
เอากูเปลี่ยนกูเปลี่ยนได้ก็ได้ปัง
ขอบใจขอบใจไอ้
เฮ็ดข้าวหลามพร้อมต้ม
เอากูเปลี่ยนไป
ข้าวหลามแน่เฮ็ดอ่าอ้อ
ข้าวหลามแน่ข้าวต้มแน่
<laughs>
อ่าไปรับแขกมือบุญกินงากเพิ่น
ข้าวต้มไว้หับแขกเนาะ
โอ้คักๆ
เอาละเปลี่ยนปืนปังก็ไม่ได้ปืน
นี่ข้าวหลามกำลังเผาเลยข้าวหลามกะ
เมื่อคืนนี้ห่อ ห่อข้าวต้มเมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี้
คึกคืนนะในบ้านเพิ่นท่านผู้ชมเนาะ
บ้านเริ่มคึกคืนแล้วมื้อนี้มื้องานมื้อบุญเลย
มีการงานบุญประจำปีเพิ่น ถือว่าปีหนึงมีเทื่อเดียวด้วยเนาะงานบุญเพิ่นนี่เนาะ
แม่นล่ะ
ก็
ปีหนึ่งจัดเทื่อหนึ่ง
ปีหนึ่งจัด
งานบุญประเพณี กินงะ
ต้มข้าวหลาม
ซุมเฮาก็สิเก็บภาพได้แต่ตอนเช้าๆนี้เพราะว่าตอนสายๆจักหน่อยนี่เพิ่นสิเปิดตู้เปิดเพลงแล้วท่านผู้ชมมื้อแลงก็มีการคบมันกันเนาะลำวง แม่นบ่เอ้ยลำวงบ่มื้อแลง ลำวงบ่มื้อแลง
อยู่ไสเขาจัดรำวง
จักแล้วก็บ่ฮู้
แต่ว่าคึกคืนขนาดบ้านสุเพิ่นท่านผู้ชม
วุ่นวายกับงานบุญ
อืม ลองข้าวหลามเพิ่นก่อน
แม่น
เสร็จดอก
ตีเบื้องนั่นเบื้องนั่น
ฮะ
เบื้องนั้น
ตีเบิ่งนี่
ให้ตีเบื้องนั้น
อ๋อ เฮาคือว่าจีกเบิ่งนี่
ตีตีทางก้น
สุดท้ายแล้วตักบ่
ตีให้แตก
กินบ่
เบิดนี้ได้จักผืน
ประจานนี่บ่เออ เฮาตีเฮาตีตัวนี้แล้วตัวนี้มันแตก
เออ
อันนี้
ไปให้กับไป
แน่นอนมันบ่เออ
ตาว่า
<laughs> เออเออเออความรู้ใหม่ๆ ได้ความรู้ใหม่ๆเฮาคิดว่าสิให้ตัวนี้มันแตก
เออ
แต่มันบ่แม่นตัวนี้มันแตกโอ้
บนความชุกเอ้ยบนคุณหลวดทำไมฮะ
หอมบ่
<laughs> หอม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  เข้าเข้าไหม้เด้อท่านผู้ชมเอ้ย โอ้ เข้าไหม้พร้อมนี่
ทีมงานเขาซวยข้าวหลามแล้ว
จะได้กินอยู่ <laughs>
ไม้ไม้ยังเพิ่นเฮ็ดข้าวหลามนี่ไม้ยัง
ไหม้ยังเห็น
ไม้เปาะบ่
ไม่หยัง
ไม่ลงไม่เปาะ
ไม่
น่ะnó đã rồi sao
ไม่ทอด
ไม้ซอด ตัวเพิ่นเฮ็ด
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
อืม
บุญทอดน้ำตาลบ่
งานบุญ
<laughs> ไม่เปาะ
เปิด เอาประจกน้ำตาล
<laughs> เออรู้จักความในนี้แหละวะ
อืม
กินผู้เดียว
เอาน่ะเอากินน่ะ
แซ่บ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 
ไม่ชอบ <laughs>
นี่นี่ หน่วย อันกระปืนเลยเนี่ย
หอมคักท่านผู้ชมบ่ กินข้าวหลามเพิ่น หอมมาข้าวไหม้หอมมาไม้ไผ่ ที่เพิ่นเอามาหลามเนาะคักคักคัก บรรยากาศประสบการณ์ใหม่ๆท่านผู้ชมพาท่านผู้ชมอ่าได้มาหับรู้ได้มาหับเห็นหับเห็นนำกันเนาะ ถือว่าโซนทางเทิงนี่เฮือนก็บ่ใหญ่ปานใดท่านผู้ชมเนาะปลูกติดๆๆกันไปเนาะ
อ๋อ ผิงไฟ
ผิงไฟผู้สาวผิงไฟบ่ขาแตกขาลายเด้ผู้สาวผิงไฟนะ
ก็เดี๋ยวว่าผู้สาวบ่ฮู้จักหนาว
และ
แก้หนาวแล้ว
และถ่ายไหมหน้าถ่ายไหม
หนาวแห้งบ่จนจนลักลี่แบบนั้นนะ
เป็นหนาวแฮงเนาะจน
ใส่นาง นางโทเพิ่นได้ไปใช้แล้วนางโท
นี่เพื่อนนางโทนะ
ยังบ่ทันตื่นนอนบ่
ตื่นแล้ว
ตักน้ำบ่
อ้าว
อืม
ชวนกันเนาะ
สงสัยควันเข้าตาเนาะ
อ่าควันเข้าตาหมู่ไปหมู่มา
จึงหมูบขนาดนี้
<laughs>
อะไรกันในกอประตู ก็น่านะตายบักเราเนาะ
<laughs>
หนาวบ่หนาวบ่หนาวเนาะสะแงดตะบึนสะแงด <laughs>
ยังไงยาวนะ
ล่มเลยล่ะเอ้ยแล่นกระดักกระดอล่มเลยเจ็บเลย
ดีดแท้เนาะ
<laughs> เอาขอบใจขอบใจ
บวกตาเยอะอย่างตา
<laughs>
อย่างตาปิดก็มิด
เห็ดข้าวหลามบ่
แม่น
โอ้
อยากตาปิดกลางนะ
เอาน้ำหายลงหันบ่เอาน้ำถอกใส่หันเนาะ
แม่น
ไม่ยังเจ้าเห็ดบังคลามนี่นะ
นั่งไม่นะนอกดัก
บ่ฮู้เนาะ
โอ้
เออเอาเอาเอาข้าวสารใส่นี่บ่เอาข้าวถอกใส่นี่เนาะ
แม่น
แล้วก็หายน้ำลงน้ำลังบัดนี้เอาไปเอาไปนึ่งบ่หรือไปเผา
ไปนึ่ง
ไปนึ่งเนาะ
แม่น
โอ้
บ่แม่นบ่เผาเอานะนึ่ง
นึ่ง
เพิ่นนึ่งเอาได้เจ้านี่
นึ่งหอมกว่าบ่นั่นนี่
ถ้าเว้าเรื่องหอมนี่เผาหอมเนาะ
แม่น
อ๋อเรื่องง่ายติอันนี้
อ่า อ่านึ่งนี่ง่ายกว่าอ่านะขั้นตอนมันต่างโอ้เพิ่นเฮ็ดคักเลยท่านผู้ชม
เอาข้าวสารให้ใส่กระบังไม้
พิธีพิธันเด้เราก็
ให้น้ำใส่เพิ่นเฮ็ดข้าวหลามเนาะกะเกียมงานบุญครับ
มื้อใดเข้ามากินตอนเช้านี่บ่แขกมานะ
แม่น แม่น
โอ้
ต้องบ่เห็นหน้าเห็นตานี่
เอาเอาหมวกลงหน่อยกว่า
เย้
โอ้ยสิเป็นหยัง
<laughs> เย้ยซื้อสิ้นงัวจักจักโลมื้อนี้เอาจักพูด
ห้าแสน
ห้า
ห้า
หก
แสน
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 พูดหนึ่งห้าแสนเนาะ
หกหนึ่งห้าแสน
รับแขกห้าแสน
ห้าแสนก็ประมาณเท่าไหร่ก็เก้าร้อยเนาะแปดเก้าร้อยท่านผู้ชมยังบ่ฮอดพันเด้พันหนึ่งก็หกแสน เราหายเพื่อเราเต็มแต่ละอันแต่ละอัน เขาไหม้ได้อาศัยเนาะ
แม่น
เขาให้เนาะ โอ
แม่น้
สุกนี่คือสีแซ่บท่านผู้ชม หอมกุ่นๆเลยเนาะ เจ้าของซื้อได้ก็เจ้าของเฮือนน่ะซื้อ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 ได้ก็
บ้าน
ซื้อได้ก็
บ้าน
บอน
แม่น
โอ้สาวบอนเนาะ สาวโสดติ พอสิได้เว้าถึงนะ
มีแล้วคนจับจอง
มีแล้วคนจับจองโอ้ยเนาะ <laughs> แต่ยังทันได้แต่งงานติ
ยัง
อ่าเอาก็ยินดีนำ เมื่อใดมีข่าวดีก็บอก บ่าวจอยหน่อยได้
กันอยู่เนาะ
มีคนจับจองแล้วโอ้เพิ่นเพิ่นบอกตามตรงเลยเนาะเพิ่นบ่ได้ตัวบ่ได้ต้มเด้อท่านผู้ชมเอ้ย
ไม่ยัง
ว่าเพิ่นว่ามีคนจับจองแล้วเราน่ะนะ สาวบอน สาวบอนบ้านอารองท่านผู้ชมเนาะ
ยังเบิ่งหน้าก็บ่ได้เบิ่งเลย
อ่ามีคนจับจองแล้วเพิ่นว่าอ้าวขอบใจขอบใจเด้อ
ขี้ลาย
อ่า
กินได้ฉันจะมีคนจอง
อ่า อ่าสาวบอนเพิ่นเฮือนสาวบอนเพิ่นนี่ท่านผู้ชมเพิ่นก็เอาซีนนะงัว พูดหนึ่งห้าแสนกีบท่านผู้ชมเนาะ คึกคืนคักบ้านพระเจ้าท่านผู้ชม ตอนนั้นทีมงานเฮา ก็คือบ้านนี่ก็กว้างใหญ่ไพศาลเนาะท่านผู้ชม เศรษฐกิจดีหมู่บ้านนี่ก็เนาะ ชาวบ้านเพิ่นก็ ค้าขายแน่ ขายอันบ่ว่าจะเป็นแคมบ่ขายอ่ามันบ่เนาะก็พอได้เงิน ซื้อสิ้น งัวมาหับแขกหับเพื่อนหับน้องหับพี่หับน้องท่านผู้ชมเนาะ
กินชมเด้อ
กินส้มบ่ อย่าว่ากินข้าว
กินเมียง
อ่า
กินชมถั่วแห้ง
เนี่ยกินข้าวบ่มีอาหาร
อันนี้ก็มาแต่บ้านพุ่นละวันนี้นะ
เออน้องคอยเด้
อ่ามามื้อนี้บ่
เออ
ขี่รถจักรมา มาจากคน มาจากคนละ
สองสาม
สามกับผู้นั้นเนาะ
สามกับ อาคมนั่นดิ
เออ อยู่แจไผแจมันเลยเนาะ
นี่เอ้ยตะกี้
กินอันนั้นถั่วแห่ท่านผู้ชมบ่ ทางนี้ก็ไม่เท่าเพิ่นหนึ่งข้าวอยู่เนาะ โอ้ยแต่สะออนเลยเนาะนั่งกันหลายคนขนาดแซ่บบ่กินเมียงนะ
เชฟไปโลบริจาญาโล
<laughs> ผู้สาวเพิ่นลักอาย
เออ โยเลยกระปุกยัง
สาวบ้านตั้งอะไรเหนือ
ชาวบ้านต่างอะไรเหนือชาวบ้านปูน
สาวบ้านปูนเนาะ อ่าๆรอกินข้าวท่านผู้ชมบ่ อ่าเพิ่นกำลังขางัวขานั่นนี่กินข้าว สวยๆเพิ่นแล้วเราจะได้เดินทางออกไป เอาท่านผู้ชมกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วเนาะ ทีมงานของเราจะได้เดินทางต่อแล้วท่านผู้ชม ถือว่ากลับออกจากบ้านอาล่องเนาะเดินทางเข้าสู่หมู่บ้านอื่นอีก อี พี นี้ก็ขอจบไว้เพียงแต่เท่านี้ท่านผู้ชม
จะแตกกลางทางทางของยา
ค่ำคืนนี้บ่จ้อยก็นอนนี่แหละเฮือนพอเรียนท่านผู้ชม เนาะได้เพิ่นนี่แหละบ่นอนบ่อยู่ได้ ได้เฮือนหลังนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะ มีโอกาสจะก็จะกลับมายามเพิ่นอีก โอเคเนาะคลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้สบายดี ได้มักน้ำเต้าท่านผู้ชม อร่วยอร่วยมักน้ำเต้า เมื่อไหวอยู่เฮือนเมื่อเอ้เมื่อนั่นเนาะ หายากแล้วน้ำเต้านี่ท่านผู้ชมที่เพิ่นใส่น้ำเนาะ นี่เขาขอซื้อแน่ขอน้ำเพิ่นแน่แต่ละบ้านแต่ละบ้านงวดนี้เอาจากสามหน่วยเนาะงวดหน้าจึงเอาตีมนี่เขาจะเก็บไว้คือความคิดคือ มื้อหน้ามื้อไหนจะเก็บไว้ของที่หายากนับตั้งแต่ คกตำเข่าเนาะสากตำเข่าจะเก็บมาไว้อยู่เฮือนโซ่ไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่งมื้อหน้ามื้อในเนาะ อ่าตอนหน้าไปอาจจะบ่มีให้เห็นแล้วท่านผู้ชมเนาะ โอเคเนาะบ๊ายบาย